ไอ้อุ้มตรงหนูตรงยาวตรงตรง
เหรอ โอ้ยทำไมมันน่ากลัวอย่างนี้ล่ะลูก
มันอ่านไปโยน
ทำไปแล้ว
มันไม่ได้
โอ้โห
เหรอ
หมาป่าตัว บีโยนไม่ได้นะ
อืม
หมาป่านอน
อืม
ไม่มีตรงไม่ต้องจิ้ม
หมาป่านอนอย่าไปจิ้มนะมันตื่นใช่ไหม
อ๋อ
อ๋อมันตื่นแล้วจะโดนกัดเนี่ย
ถ้ามันตื่นแล้วมันทำอะไรอ่ะ
มันตัดตัวไอ้อุ้มตัด ไม่ตัดด้วย
โอ้ยน่ากลัว
มันมีตัดตรงนี้ดูไอ้
เล่าเรื่อง
อุ้ม ตรงนี้ด้วยดู
เล่าเรื่องเจอหมาป่ามา
ตรง ดูในนี้
ว้าย อย่าไปใกล้นะถ้าอย่างนั้นอ่ะเดี๋ยวมันลงมากระโดดงับเลย
มันตรงตาตรงดูไปต้นไม้ ตรงกันตัวไอ้อุ้มดูใจตา
ต้นไหน
อยู่ต้นไหน
อยู่ตรงนี้ดูตรงนี้ดู ตัวอ่อนนดี
อะไรอยู่ในต้นไม้นะ
หมาป่าตัวอยู่
เหรอ
อ๋อ